เล่นน้ำเหรอ
ก็ตาขันน้ำท่วม
น้ำตกเหรอลูก
น้ำตก
อย่าทำดิลูก เดี๋ยวมันจะพังนะ อ่ะนั่งดิลูกนั่งอาบดิ
ไม่อาบ
ไม่อาบเหรอ
ไม่อาบ
มาแม่จะอาบทางนั้นน่ะ
น้องคนอาบไม่ได้
หื
คนอาบไม่ได้คนยืนคนนี้
ลงได้ไหม ลงได้นะ
คนคนโดนด้วย
โอ้โห โอ้โห ลึกมาถึงตรงนี้เลย
ทุกคนไปไล่แล้ว
<laughs>
แม่ทุกคนไปไล่
ครับ
แม่ทุกคนไปไล่
ครับ ก็ลงมาได้นะ
แม่ทุกคน ถ้าลงไม่ได้แล้ว
โอ้โหโคตรเย็นเลย